ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ ที่กระซิบเตือนเราเบาๆว่า ให้ลองผ่อนปลนกับตัวเองบ้าง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกดดัน และไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกวันก็ได้ จากหนังสือ Meditations for Mortals 4 สัปดาห์ฉุกคิด เพราะชีวิตมีแค่ 4,000 สัปดาห์ โดย Oliver Burkeman Meditations for Mortals ชวนให้เรายอมรับความเป็นมนุษย์ธรรมดาของตัวเอง ว่าเรานั้นมีข้อจำกัด มีวันที่เหนื่อยล้า และมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดได้ การพยายามควบคุมทุกสิ่งในอนาคตที่ไม่แน่นอน มีแต่จะสร้างความวิตกกังวลให้กับปัจจุบัน เพราะชีวิตไม่ใช่การรอคอยความสุขที่ปลายทางเท่านั้น แต่คือการเก็บเกี่ยวความหมายระหว่างทางไปในทุกๆวัน และต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ ผ่อนปรนกับตัวเองบ้าง เพราะเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา นี่คือหัวใจหลักของหนังสือที่ต้องการย้ำเตือนว่า เราทุกคนเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ซึ่งหมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย มีวันที่ทำผิดพลาด และไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ดีเลิศในทุกๆครั้ง การคาดหวังให้ตัวเองต้องสมบูรณ์แบบ หรือทำตามตารางเวลาที่วางไว้ได้ทั้งหมดตลอดเวลา คือการสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็น ลองอนุญาตให้ตัวเองได้พัก ไม่ต้องเข้มงวดกับทุกกฎเกณฑ์ แล้วจะพบว่าสิ่งที่เคยรู้สึกหนักอึ้งในใจอาจจะเบาลงได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในทุกวันก็ได้ หนังสือเล่มนี้กระซิบเราเบาๆว่า ไม่เป็นไรเลย ถ้าบางวันเราไม่ได้ต้องการแรงบันดาลใจ หรือไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเอง บางวันเราอาจจะแค่อยากอยู่เฉยๆ หรือปล่อยให้บางอย่างเป็นไปของมันเอง การยอมรับว่าบางวันแค่เท่าเดิมก็พอแล้ว จะช่วยให้เราไม่ต้องเร่งรีบ หรือกดดันตัวเองจนเกินไป ยอมรับในข้อจำกัดของตัวเอง คือการปลดปล่อยที่แท้จริง ผู้เขียนโอลิเวอร์ เบิร์กแมนชี้เห็นว่าเราคือมนุษย์ที่มีข้อจำกัด แทนที่จะพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้ได้อย่างใจนึก การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เราเป็นอิสระมากขึ้น และเมื่อเรายอมรับมันได้โดยไม่ต้องพยายามควบคุมมันอยู่เสมอ มันอาจจะเป็นชีวิตที่สงบสุขกว่าที่เราคาดคิด ชีวิตไม่ใช่สูตรสำเร็จ อย่าหมกมุ่นกับการทำตามกระแส หนังสือเล่มนี้เตือนสติให้เราอย่าไปบ้าตามคนอื่น หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพราะมันเป็นกระแสนิยม โดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวที่จะใช้ได้กับทุกคน สิ่งสำคัญคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง และเลือกทางที่สำคัญกับเราจริงๆ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้รออยู่ที่ปลายทางเสมอไป หลายคนมักผูกความสุขของตัวเองไว้กับความสำเร็จในอนาคต เช่น จะมีความสุขก็ต่อเมื่อมีเงินมากพอ ได้มีทุกอย่างที่หวังไว้ แต่แนวคิดนี้ทำให้เราพลาดความสุขเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน หนังสือเล่มนี้จึงชวนให้เราฉุกคิดว่า อย่าผลักความสุขไปไว้ที่ปลายทางเสียหมด และอย่ามองข้ามคุณค่าของการใช้ชีวิตในวันนี้ มองชีวิตเป็นการทดลองที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเปรียบเสมือนการทดลองที่ไม่มีวันจบสิ้น และไม่มีอะไรรับประกันว่าชีวิตในภายภาคหน้าจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังได้เสมอไป แม้เราจะร่ำรวยขึ้น สุขสบายมากขึ้น ปัญหาเก่าหมดไป แต่ปัญหาใหม่ๆก็จะเข้ามาแทนที่อยู่ดี การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เรามีสติและผ่อนคลายกับชีวิตได้มากขึ้น อย่าทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับอนาคตที่มองไม่เห็นมากเกินไป แม้การวางแผนอนาคตจะเป็นสิ่งที่ดี แต่การทุ่มพลังงานชีวิตในปัจจุบันทั้งหมดไปกับความไม่แน่นอนในอนาคต มันอาจจะทำลายความสุขในวันนี้ของเราได้ เราควรเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆ เมื่อมันมาถึง และอย่าลืมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตชีวาในปัจจุบันด้วย ชีวิตของเราเหมือนเรือคายักที่ต้องออกแรงพายเอง ไม่ใช่เรือยอชต์ที่ขับเคลื่อนเองได้ ผู้เขียนเปรียบเทียบว่าชีวิตไม่ได้สบายเหมือนการล่องเรือยอชต์ที่ตั้งโปรแกรมให้ขับเองได้ แต่เหมือนการพายเรือคายักที่เราต้องคอยบังคับทิศทางอยู่เสมอ ต้องเผชิญกับกระแสน้ำที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา ดังที่ชีวิตคือการลงมือทำไม่ใช่การนั่งรอให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ยิ่งพยายามควบคุมอนาคต ปัจจุบันยิ่งน่ากังวล ความเชื่อที่ว่าถ้าเราวางแผนไว้ดีพอ เราจะสามารถควบคุมชีวิตได้ทั้งหมดนั้น ไม่เป็นความจริง ในทางกลับกัน ยิ่งเราพยายามควบคุมอนาคตมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งวิตกกังวลกับปัจจุบันมากขึ้นเท่านั้น ถามตัวเองเสมอว่าอะไรคือราคาที่เราต้องจ่าย ทุกการตัดสินใจในชีวิตมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ก่อนจะทุ่มเททำอะไรให้ลองฉุกคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไปหรือไม่ เช่นการทำงานหนัก คุ้มไหมที่จะแลกกับเวลาของครอบครัว หรือการเก็บเงินเพื่ออนาคตอย่างเดียว มันคุ้มไหมที่จะต้องทนทุกข์อยู่ในปัจจุบัน ตัดสินใจบนโลกแห่งความจริง ไม่ใช่โลกในอุดมคติ ผู้เขียนเน้นย้ำว่าให้เราเอาคำว่าโลกสวยออกไปก่อน การคิดว่าทุกอย่างจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือเป็นไปตามที่เราคิดไว้ทั้งหมด โดยไม่มองความจริง อาจจะทำให้ทุกอย่างพังลงได้ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริงที่สุด ศิลปะของความฉลาดคือการรู้ว่าควรเมินเฉยต่อสิ่งใด เราไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรือพยายามแก้ไขทุกเรื่องในชีวิต การรู้จักปล่อยวางหรือมองข้ามบางเรื่องที่ไม่สำคัญไปบ้าง จะทำให้เรามีพลังงานไปโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นและสำคัญกับเราจริงๆ การปล่อยวางไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ การยอมรับว่าบางเรื่องเราทำไม่ได้ หรือบางอย่างอาจจะไม่มีวันสมบูรณ์แบบ ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนล้มเหลว แต่มันแค่แปลว่าเราคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีขีดจำกัด การปล่อยให้บางเรื่องไม่สมบูรณ์แบบไปอย่างนั้น หรือการยอมให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเราบ้าง นั่นก็คือความเข้มแข็งอย่างหนึ่ง อนาคตไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริง ผู้เขียนเตือนเราว่าเราไม่เคยได้เป็นเจ้าของอนาคตกันจริงๆ เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้ สิ่งเดียวที่เรามีอยู่จริงๆในมือก็คือลมหายใจและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเท่านั้น อยู่กับความไม่แน่นอนให้ได้ แทนที่จะพยายามกำจัดมันทิ้งไป แทนที่จะพยายามกำจัดความไม่แน่นอนทั้งหมดออกไปจากชีวิต การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ จะทำให้เราสงบและเป็นสุขมากกว่า และไม่เป็นไรเลย ถ้าเราจะทำได้ แค่ดีที่สุด เท่าที่วันนี้จะทำได้ หยุดพยายามใช้ชีวิตให้ถูกต้องตลอดเวลา หลายครั้งเราพยายามมากเกินไปกับการที่จะต้องเป็นคนที่ดีพอ มีคุณค่าพอ หรือทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามแผนที่วางไว้ การไล่ตามภาพชีวิตที่ควรจะเป็น อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าและหลงลืมความต้องการที่แท้จริงของตัวเองไป ถามตัวเองว่าตอนนี้เราต้องการอะไร ไม่ใช่แค่เราควรทำอะไร แทนที่จะคิดอยู่เสมอว่าเราควรทำอะไร ลองเปลี่ยนมานั่งเงียบๆแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้เราต้องการอะไรจริงๆ หรืออะไรคือสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆ การกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองจะช่วยนำทางเราได้ดีกว่าการทำตามความคาดหวังของคนอื่นหรือสังคม ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราเก่งขึ้นทุกวัน แค่ต้องการให้เราอยู่กับมัน บางทีชีวิตอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หรือพร้อมกว่านี้ในทุกๆวัน มันอาจจะแค่ต้องการให้เราได้อยู่กับมันอย่างแท้จริง รับรู้ถึงลมหายใจ ความคิด และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน บางวันแค่เท่าเดิมก็ดีพอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำทุกวันให้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ หรือต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสมอไป เพราะบางวันการประคองตัวเองให้ผ่านไปได้ หรือการรักษามาตรฐานเดิมไว้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมและดีพอมากแล้ว อย่ามัวแต่รอว่าชีวิตจะลงตัวหรือปัญหาทุกอย่างจะหมดไป เพราะปัญหาใหม่ๆจะเข้ามาหาเราเสมอ ความคิดที่ว่าวันหนึ่งชีวิตจะลงตัวและไม่มีปัญหาให้ต้องแก้อีกต่อไป เป็นเพียงภาพฝัน เพราะชีวิตจริงคือการเผชิญหน้าและการเรียนรู้จากปัญหาที่ผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เราเลิกรอคอยวันที่จะสบายถาวร และหันมาจัดการกับชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติมากขึ้น ข้อคิดสำคัญจากหนังสือ Meditations for Mortals คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาของตัวเอง ว่าเรานั้นมีข้อจำกัด มีวันที่เหนื่อยล้า และมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดได้ การพยายามควบคุมทุกสิ่งในอนาคตที่ไม่แน่นอน มีแต่จะสร้างความวิตกกังวลให้กับปัจจุบัน เพราะชีวิตไม่ใช่การรอคอยความสุขที่ปลายทางของเราเท่านั้น แต่คือการเก็บเกี่ยวความหมายระหว่างทางไปในทุกๆวัน ดังนั้นลองปล่อยมือจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หยุดคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากตัวเอง แล้วหันมาอยู่กับความรู้สึกของเราในตอนนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ได้ประกอบขึ้นจากวันพรุ่งนี้ที่เราหวัง แต่มาจากวันนี้ที่เราอยู่กับมันจริงๆ ผ่อนปรนกับตัวเองบ้าง เราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่พลาดได้ เหนื่อยได้ และไม่จำเป็นต้องทำได้ดีทุกครั้ง และสิ่งสำคัญก็คือ อย่าลืมที่จะใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ กับตัวเราเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ